ช่วงของนานาวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาทำข้าวคลุกกะปิกันค่ะ แต่ข้าวคลุกกะปิของนานาเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานมากๆ เพราะว่านานาเนี่ยเลียนแบบทาโกยากิมาทำในเบ้าขนมครกญี่ปุ่น ที่รับรองเลยล่ะค่ะ ว่าทำง่ายไม่วุ่นวาย ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้เด็กๆฝึกลองทานข้าวคลุกกะปิได้ด้วยนะ คุณผู้ชมค่ะ การทำข้าวคลุกกะปิของนานาวันนี้ เลือกข้าวที่เรียกได้ว่าอร่อยอร่อยมากๆของครอบครัวมาทำค่ะ วันนี้นานาใช้ข้าวเจ้าสูตรผสม ห้า สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณผู้ชม เพราะข้าวที่คุณพ่อเลือกเนี่ยผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันแล้วนะ หุงง่ายได้ข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุนค่ะ คุณเชื่อไหมใช้ข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วน ล้างให้สะอาดแล้วก็หุงในหม้อหุงข้าวปกติ จากข้าวสีแบบนี้กลายเป็นสีแบบนี้เลยล่ะค่ะ ในถ้วยตรงนี้นะคะ มาจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ เนื้อเยอะมากมันนิดเดียวเอง ที่สำคัญไม่ใส่ดินประสิว ไม่ใส่ผงชูรส และมีกลิ่นหอมมากๆของกลิ่นหมูย่างเมืองตรังค่ะ เพราะฉะนั้นคุณซื้อไปเนี่ยนะคุ้มค่ามากๆ ทำเมนูอะไรก็อร่อย คุณผู้ชมค่ะข้าวคลุกกะปิวันนี้ไม่วุ่นวายเลยล่ะ นานาเนี่ยไม่ได้ตั้งกระทะเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าวันนี้เราใช้น้ำพริกกะปิตราโลโบค่ะ ทำจากวัตถุดิบคุณภาพ มีรสชาติอร่อยกลมกล่อมครบรส นานาจะใส่ข้าวเจ้าสูตรผสม ห้า สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์หุงสุกลงไปก่อนนะคะ ใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ แล้วเอามาหั่นเต๋าแบบนี้ ข้าวคลุกกะปิของนานาคลุกจริงๆ เพราะว่าใช้น้ำพริกกะปิตราโลโบลงไปคลุกเลย เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อข้าวของเราเข้ากันดีกับน้ำพริกกะปิแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอาตัวสกู๊ปไอศครีมเนี่ยนะคะ มากดตัวข้าวของเรา ข้อดีคือทุกคำจะได้เท่ากันทุกคำเลยล่ะค่ะ นี่แบบนี้แล้วกดข้าวลงไปอย่างนี้แบ่งข้าวเอาไว้เป็นก้อนๆ จากนั้นเราเอาข้าวของเราไปแช่แข็งก่อนสักครู่เดียวค่ะ ข้าวจะได้ปั้นเป็นก้อนง่าย ใส่ลงไปแบบนี้ แบ่งเป็นพอชั่นพอชั่นไว้ก่อน เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดี นำมาผัดอาหารได้อย่างอร่อยลงตัวค่ะ สีเหลืองใสบริสุทธิ์และให้คุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพค่ะ เราจะเอาเจ้าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยใส่ถ้วยไว้แบบนี้ จากนั้น เอาแปรงของเราทาเพื่อไม่ให้ตัวข้าวของเราติดพิมพ์ค่ะ แปรงซิลิโคนแบบนี้ปัจจุบันทนความร้อนแล้วนะ ทาบางๆอย่างนี้เลย เราเอาเจ้าหมูสามชั้นของเราขึ้นมาคุณจะเห็นว่าเวลาหมูสามชั้นในอุณหภูมิห้องมันจะยืดได้นิดหนึ่งแบบนี้ คุณก็หยิบเขาขึ้นมานะคะแผ่เขาแบบนี้เลยจากนั้น เอาตัวข้าวของเราห่อค่ะ หลังจากห่อเสร็จแล้วกำ ข้าวของเราให้เป็นทรง แล้วจากนั้นเนี่ยนะคะคุณก็เอาข้าวของเราหย่อนลงไปอย่างนี้ได้เลย ห่อดึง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 หมูให้คลุมคู่ทั่วข้าว จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ แล้วก็จี่เข้าไปเรื่อยๆด้วยการหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้ตัวหมูสามชั้นข้างนอกกรอบๆอะแล้วข้างในเป็นข้าวคลุกกะปิอยู่ ฟรึบเนี่ยดูสิคุณดูความกรอบนั้น เนี่ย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 ตายแล้ว นี่เนี่ยคุณดูนี่นะอุ้ย เด็กอ้วนอย่างเราจะเข้าใจกันดี เวลา ได้กินหมูสามชั้นกรอบๆ เครื่องของนานาวันนี้เนี่ยนะคะแครอท แตงกวาหรือแตงร้านนะคะใส่เป็นแท่งๆจากนั้นพวกผักต่างๆที่เป็นผักแหนมเนี่ยนะคะมีมะนาวค่ะ พริกนะคะพริกขี้หนูนะคะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ มะม่วงดิบค่ะเปรี้ยวๆใส่ลงไปตรงนี้เลย จากนั้นไข่ฝอย วางไข่ฝอยข้างหนึ่งอย่างนี้และใส่ตัวหมูสามชั้นลงไปได้เลยค่ะกรอบๆอย่างนี้วางอุ้ยตายข้างในเป็นไส้ข้าวคลุกกะปิอะคุณ กรอบมากๆกรอบมากๆเลยแล้วข้างบนเนี่ยนะคะนานาจะบีบมายองเนสหน่อยเลียนแบบอาหารญี่ปุ่น จากนั้นนะคะเราใส่ไข่กุ้งลงไปหน่อยนึงค่ะคุณ เชื่อไหมร้อยทั้งร้อยไม่รู้หรอกว่าข้างในอ่ะเป็นไส้ข้าวคลุกกะปิ เนี่ยคุณ ทำเป็นหนึ่งในอาหารงานเลี้ยงนะหนึ่งคำหนึ่งชิ้นก็เก๋ไปอีกแบบ นี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะกับเมนูของนานาวันนี้นะคะสามชั้นห่อข้าวคลุกกะปิค่ะ อีกหนึ่งไอเดียจากข้าวคลุกกะปิวันนี้นะคะรับรองเลยล่ะค่ะว่าจะเป็นข้าวคลุกกะปิที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไปข้างนอกกรอบจากสามชั้นเกรียมๆข้างในเป็นไส้ข้าวคลุกกะปิที่รสชาติจัดจ้านอยากให้คุณลองเอาสูตรของนานาไปทำกันดูนะคะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เมย์มีเมนู pandan crumble cookie มาฝากค่ะ
แนะนำนะครับกับเมนูของอาจารย์เมย์การันตีความอร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้ทำง่ายด้วยแล้วก็น่ากินมากๆนะครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้นะคะ มีเมนู Pandan Crumble Cookie อร่อยและทำง่ายมาฝากค่ะ รอติดตามชมกันนะ แต่ตอนนี้นานามีสองเมนูน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จากมรกตและโลโบมาฝากคุณผู้ชม ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูหมูปิ้งโบราณมาฝากกันค่ะ วิธีทำหมูปิ้ง ใส่เนื้อหมูติดมันลงในภาชนะ ตามด้วยมันหมูแข็งหั่นชิ้น น้ำตาลปี๊บ เกลือไทย ซอสหอยนางรม สามเกลอ นมข้นจืด และน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกต เคล้าผสมให้เข้ากัน หมักไว้ในตู้เย็น สามสิบ นาที เสียบเนื้อหมูที่หมักไว้ด้วยไม้ปลายแหลม จากนั้นนำลงปิ้งจนกระทั่งหมูสุกทั้งสองด้าน เตรียมไว้ วิธีทำกระเทียมเจียว เทน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟปานกลาง ใส่กระเทียมสับ เจียวจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ จัดหมูปิ้งโบราณใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว รับประทานกับน้ำจิ้มแจ่ว ข้าวเหนียวนึ่งสุก และผักสดตามชอบ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูหมูปิ้งโบราณ อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูยอดฮิตทำได้ง่ายๆ ด้วยผงทำข้าวหมกไก่แบบซอง รสชาติอร่อยตราโลโบมาฝากกันค่ะ กับข้าวหมกไก่ วิธีทำ ใส่น่องไก่ติดสะโพกลงในภาชนะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผงทำข้าวหมกไก่ตราโลโบ เคล้าผสมให้เข้ากัน หมักพักไว้ สิบห้า นาที เนื้อไก่จะมีความนุ่มเมื่อนำไปหมักกับโยเกิร์ต จากนั้นใส่ข้าวสารลงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า นำไก่ที่หมักไว้คลุกผสมกับข้าวให้ทั่ว เติมน้ำแล้วปิดฝา หุงจนกระทั่งข้าวหมกไก่สุกและระอุดี เตรียมไว้ วิธีทำน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำและเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ ต้มจนเดือดแล้วปิดไฟ ยกลง พักไว้จนอุ่น ใส่พริกขี้หนูเขียว กระเทียม ต้นหอมซอย ผักชี และใบสะระแหน่ลงในโถปั่น เติมน้ำเชื่อมที่ต้มไว้ปั่นจนละเอียด ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้ม เตรียมไว้ จัดข้าวหมกไก่ใส่ภาชนะ โรยหน้าด้วยหอมเจียว รับประทานคู่กับน้ำจิ้ม แตงกวา ผักชี และต้นหอม ตกแต่งด้วยดอกพริก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ข้าวหมกไก่ คุณผู้ชมสามารถทำข้าวหมกไก่รับประทานคู่กับไก่ทอดได้นะคะ รสชาติดี เคล้ากลิ่นเครื่องเทศหอมกรุ่น ถูกปาก ทำกินเองได้ ทำขายก็ได้กำไร แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วเลยค่ะ